ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ภิกษุจึงต้องเริ่มต้น ในการที่จะทำให้ธรรมทั้ง7นี้นะฮะมาอยู่ในตัวให้ได้นะหรือเป็นตัวเป็นตนของตัวเองให้ได้ ด้วยการที่เริ่มต้นนะฮะทำอย่างไร เราก็ เห็นว่าภิกษุเริ่มต้นด้วยการเป็นธัมมัญญูอย่างไรนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าภิกษุเป็นธัมมัญญูอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ธรรม ดูให้ดีนะฮะภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ธรรม เพราะฉะนั้นคำว่าธัมมัญญูในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นผู้รู้จักธรรมนั่นเองนะฮะ เท่ากับผู้รู้จักธรรม คำว่าธัมมัญญูพอแปลแล้วก็คือผู้รู้จักธรรมนั่นหมายความว่าภิกษุนั้นจะเป็นธัมมัญญูได้ก็ต้องรู้จักธรรม ธรรมในที่นี้คืออะไร ในนี้ได้แก่สุตตะไคยะไวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรมแล้วก็เวทัลละ <coughs> ก็จะเห็นว่ามีธรรมอยู่9ตัวนะมีธรรมอยู่9ตัว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุจะต้องรู้นะฮะ คือสุตตะไคยะวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอัพภูตธรรมเวทัลละนะฮะ9ตัว หากภิกษุไม่รู้ธรรม คือถ้าภิกษุไม่รู้จักธรรมเหล่านี้เลยคือสุตตะถึงเวทัลละ เราไม่พึงเรียกเธอว่าเป็นธัมมัญญูในที่นี้ แต่เพราะภิกษุรู้ธรรมคือสุตตะถึงเวทัลละฉะนั้นเราจึงเรียกเธอว่าเป็นธัมมัญญู ภิกษุชื่อว่าเป็นธัมมัญญูด้วยประการฉนี้ เพราะฉะนั้นจุดตั้งต้นเริ่มต้นเลยนะฮะเราก็จะเห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพูดถึงเรื่องของการรู้จักธรรมนะการรู้จักธรรม ซึ่งธรรมในที่นี้เนี่ยพระองค์หมายถึง9เรื่องด้วยกันนะฮะ ทั้ง9เรื่องตัวนี้นี่ความจริงแล้วเราฟังเราอ่านเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ จำยากนะฮะจะรู้สึกว่ามัน โอ้มันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ความจริงแล้วเดี๋ยวมันไม่ยากหรอกนะมันไม่ยาก มันยากตรงเฉพาะคำพูดเท่านั้นเองเพราะว่าในสมัยพุทธกาลเองเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เวลาสอนนะก็จะมีหลากหลายรูปแบบในการสอนนะ เราก็จะเห็นว่าตอนพระองค์สอนเนี่ยพระองค์ก็จะสอนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ธรรมบ้าง วินัยบ้าง เราก็จะเรียกธรรมนั้นว่าธรรมวินัยนะฮะคุ้นใช่ไหมฮะคำว่าธรรมวินัย ทีนี้ในตัวธรรมเนี่ย บางทีพระองค์ก็สอนแตกต่างกันออกไปอย่างเช่น บางทีเราเรียกว่า สุตตันต ปิฎก นะฮะ หรือบางทีเรียกว่าอภิธรรม ส่วนวินัยก็คือวินัยนะวินัยปิฎก อย่างนี้ก็มีนะอย่างนี้ก็มี ก็อยู่ที่ว่าเราจะเรียกอะไรอย่างไรนั่นเองนะฮะ <coughs> ตัวธรรมะก็จะเรียกเป็นเดี่ยวๆก็ได้ หรืออาจจะแยกออกมาเป็นสองก็ได้นะเป็นสุตตะ ตปิฎกกับอภิธรรมก็ได้นะแล้วแต่ ส่วนวินัยก็คงไว้เป็นวินัยปิฎกเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่า หมวดสามนะเรียกว่าหมวดสาม หรือบางทีเราอาจจะเห็นว่าพระองค์สอนในรูปแบบอื่นๆอีกนะแต่ว่า ในสมัยพุทธกาลนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบใหญ่ๆนะในสมัยพุทธกาลจะมีคำสอนอยู่สองแบบใหญ่ๆแบบหนึ่งเราเรียกว่าธรรมวินัย อีกแบบหนึ่งนะเราเรียกว่า นวังคะ สัตถุศาสตร์นะ ศาสนะนะนอนหนูกลัน เราจะเรียกว่านวังคะสัตถุศาสตร์นวังคะสัตถุศาสตร์ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่มีอยู่9ลักษณะด้วยกัน นะ คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่9ลักษณะด้วยกันนะฮะ9ลักษณะคืออะไรบ้างก็คือนี่แหละฮะสุตตะไคยะวยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทัลละนี่แหละ นะฮะ ทีนี้พอเวลาผ่านไปนานมากเข้ามากเข้าเนี่ย คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เก็บอยู่ในรูปแบบของพระไตรปิฎกใช่ไหมฮะ คำสอนทั้งหมดมันก็เลย เปลี่ยนไปเรียกเป็น คัมภีร์ตามคัมภีร์พระไตรปิฎกแทนเช่นเป็นวินัยปิฎกเป็นสุตตันตปิฎกหรือเป็นอภิธรรมปิฎกก็แล้วแต่นะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่านวังคสัตถุศาสตร์เนี่ยในปัจจุบันนี้เราเรียกว่าอะไรฮะเราก็เรียกพระไตรปิฎกนั่นเองนะฮะ เราเรียกพระไตรปิฎก เพราะนั้นถ้าถามว่านวังคสัตถุศาสตร์9ตัวนี้นะฮะมารวมกันแล้วเป็นอะไร ก็เป็นพระไตรปิฎกทั้ง45เล่มที่มีอยู่ใน ปัจจุบันนะฮะ มี45เล่มนะฮะ ก็เป็นพระไตรปิฎก ทีนี้เราลองมาดูความรู้ตรงนี้นิดนึงนะฮะว่า ถ้าสมมติว่า เราจะเอาธรรมะนะฮะแล้วแต่ว่าเขาจะเรียกยังไงเนี่ยนะมาลองจัดเรียงดูนะฮะ ก็จะพบว่าบางทีธรรมะก็มีหนึ่งก็มีนะฮะเขาเรียกว่าการจัดแบ่งโดยรส อันนี้ได้แก่ วิมุตติรสนะวิมุตติรส หรือรสของความหลุดพ้นนะ อันนี้จัดแบบหนึ่งนะจัดแบบหนึ่งคือธรรมะพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ย ถ้าลองมาจัดดูเนี่ยดูซิว่ามันจะได้มีกี่หมวดบ้างนะเขาบอกว่าถ้าจัดโดยรสเนี่ยจะมีหนึ่งคือวิมุตติรส ถ้าจัดเป็นสองล่ะ เขาบอกว่าก็จะได้แก่ธรรมแล้วก็วินัยนะธรรมแล้วก็วินัยอย่างนี้มีสองแบบ นะ ถ้าจัดเป็นสามล่ะเขาก็บอกว่าจะเป็นพระไตรปิฎก จัดเป็นสามก็จะเป็นพระไตรปิฎก มี สามปิฎกด้วยกันใช่ไหมฮะวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกแล้วก็อภิธรรมปิฎกอันนี้ก็คือที่ที่เราเคยเรียนมาในสมัยพระไตรปิฎกชั้นตรีนะฮะ จัดแบบห้าเขาจัดแบบนิกายฮะ ถ้าเป็นห้านะฮะ เช่น มี ทีฆนิกายมัชฌิมนิกาย อังคุตตรนิกายขุททกนิกายอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็จะเป็นนิกายนะเรียงโดยนิกาย หรือถ้าจะมี9ก็เป็นนวังคสัตถุศาสตร์ ซึ่งก็ได้แก่สุตตะไคยะวยากรณคาถาอุทานอิติรุตกะชาตกะอภูตธรรมเวทัลละนะ หรือถ้าแบ่งเป็น 84,000 อันนี้ก็เรียกว่าธรรมขันธ์นะเรียกว่าธรรมขันธ์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีเรียกนะหลากหลายวิธีเรียกนักเรียนไม่ต้องไปสับสนนะฮะว่ามันจะเรียกอะไรนะ ขอให้เรารู้เพียงว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้เนี่ย เขาจัดเก็บเอาไว้ในรูปของพระไตรปิฎกนะ ในปัจจุบันนะจัดเก็บไว้ในรูปของพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นมันจะเรียกเป็นโดยวิมุตติรสมันจะเรียกธรรมวินัยจะเรียกตามนิกายนะฮะ จะเรียกแบบสุตตะไคยะวยากรณะ หรือจะเรียกแบบธรรมขันธ์ก็แล้วแต่นะฮะทั้งหมดมารวมกันแล้วเนี่ยก็ได้แก่พระไตรปิฎกที่เรารู้จักกันนะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 45 เล่มนะอันนี้ก็จะเป็น ตัวของพระไตรปิฎกหรือเนื้อหาธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงเอาไว้ในสมัยพุทธกาลนะแล้วก็เก็บรวบรวมเอาไว้ ในรูปแบบของพระไตรปิฎกนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทีนี้เราอาจจะลองมาดูสักนิดหนึ่งนะฮะว่า ในนวังคสัตถุศาสตร์นี้เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ พูดถึงนวังคสัตถุศาสตร์ทั้ง9ตัวเอาไว้นี่นะฮะมันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะ เราก็ดูเอาตัวเป็นประดับสติปัญญานะไม่ต้องถึงขนาดว่า ต้องท่องต้องจำอะไรกันทั้งหมดนะฮะเราเพียงแต่ลองดูที่ว่า ไอ้ทั้ง9ตัวตรงนี้เนี่ยพอมาเป็นพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ คงให้ดูตรงนี้นะฮะ พระพุทธวจนะคือพระไตรปิฎกรวมเป็นศาสนธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเป็นองค์9เห็นไหมฮะ คือสุตตะ ตัวแรกเห็นไหมฮะสุตตะ สุตตะก็มาจากคำว่าสูตรนั่นเองนะมาจากคำว่าสูตร ได้แก่อุปโตวิพังนิเทศขันธกะปริวารพระสูตรต่างๆมีโมคคลสูตรเป็นต้นนี่ก็คืออะไรฮะความจริงภาษามันยากนะแต่จริงๆพอเรามาแปลงเป็นพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่า ความจริงแล้วอุปโตวิพังเนี่ยมันก็คือพระวินัยปิฎกนะคือพระวินัยปิฎก นิเทศนี่ก็คือจุลนิเทศกับมหานิเทศนะที่เราเคยเรียนมาในสมัยนักธรรมตรีธรรมศึกษาพระไตรปิฎกตรีนะฮะ ขันธกะอันนี้ก็อยู่ใน ตัวของพระวินัยปิฎกเหมือนกันนะฮะปริวารก็อยู่ในส่วนของวินัยปิฎก และพระสูตรต่างๆ เช่นมงคลสูตรเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าถามเราว่ามงคลสูตรนี้จัดอยู่ในองค์ไหนนะฮะ คำตอบก็คือสุตตะอย่างนี้นะฮะเป็นต้น เพราะฉะนั้นตัวสุตตะตรงนี้นะต่อเต่าสองตัวนะสุตตะไม่ใช่สุตะนะฮะ สุตตะสอเสือสระอุต่อเต่าสองตัว แปลว่าสูตรนะแปลว่าสูตร ตัวที่สองคือไคยะนะคือพระสูตรที่ประกอบด้วยคาถาทั้งหมดเลย ก็คือเป็นส่วนที่เป็นคาถานะฮะเป็น ร้อยกรองร้อยแก้วนะฮะ ไวยากรณะคืออภิธรรมปิฎกทั้งหมดเห็นไหมฮะเพราะนั้นถ้าเกิดเราถามว่า อภิธรรมปิฎกนั้นเนี่ยในสมัยพุทธกาลนี้จัดอยู่ในองค์ไหนนะฮะจัดอยู่ในหมวดไหนก็ต้องบอกว่าอยู่ในไวยากรณะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ คาถาก็คือส่วนที่เป็นธรรมบท เถระคาถาเถรีคาถา และก็คาถาล้วนๆที่ไม่มีชื่อว่าสูตรในสุตตนิบาตเนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าคาถาตรงนี้ก็คือพวกเถระคาถาเถรีคาถาเงี้ยลองจำไป อย่างนี้นะฮะจำไปอย่างนี้จะได้ไม่ต้องไปดูรายละเอียดเยอะมากนะฮะพอให้เราเข้าใจก็พอนะฮะว่า อ๋อตัวคาถาตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึงเถระคาถาเถรีคาถาอย่างนี้นะฮะ ในขุททกนิกายนะ อุทาน ก็คืออยู่ในขุททกนิกายอุทานนั่นเองนะฮะ อิติวุตกะก็อยู่ในขุททกนิกายอิติวุตกะ นะ ชาดกอันนี้คุ้นเลยนะคุ้นเลยชาดกก็คือเรื่องเล่า550เรื่อง ที่พระเจ้าระลึกชาติไปนะแล้วก็เล่าออกมาเป็นชาดก ก็อยู่ในขุททกนิกายชาดกเหมือนกันนะฮะ ส่วนอภูตธรรมอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะจะเป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับอัจฉริยะอภูตธรรมทั้งหลายนะอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องจำนะฮะ เวทัลละคือระเบียบคำที่ผู้ถามได้ความรู้แจ้งและความยินดีแล้วถามต่อๆขึ้นไปนะเช่น จุลเวทัลละสูตร มหาเวทัลละสูตร สัมมาทิฏฐิสูตรเป็นต้นนะฮะ เพราะนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ให้ดูตรงนี้นะฮะก็เพียงแต่อยากจะบอกพวกเราว่า นวังคสัตตุศาสตร์เนี่ยหรือธรรมทั้ง9ตัวตรงนี้เนี่ย ก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองนะฮะไม่ได้มาจากไหนเลยนะก็คือส่วนที่รวมแล้วก็เป็นพระไตรปิฎก บางอย่างเป็น พระวินัยนะก็เช่นสุตตะเนี่ยนะฮะก็คือส่วนที่เป็นวินัยปิฎก ไวยากรณะคือส่วนที่เป็นอภิธรรมปิฎกทั้งหมดนะฮะ คาถาก็คือพวกเถระคาถาเถรีคาถานะอุทานก็คือเล่มที่ชื่อว่าอุทานนะฮะ อิติวุตกะก็คือขุททกนิกายอิติวุตกะ ชาดกก็คือขุททกนิกายชาดกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่ารู้จักธรรมตรงนี้เนี่ยจึงหมายถึงการรู้จักพระไตรปิฎกทั้งหมด การรู้จักธรรมนะ คำว่ารู้ธรรมนะ คือการรู้ นวังคสัตตุศาสตร์ ซึ่งเท่ากับ การรู้พระไตรปิฎก ทั้งหมดนะทั้งหมดคำว่ารู้ตรงนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่ออะไรฮะ เราอ่านนะจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราอ่านพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นคำว่ารู้ธรรมในที่นี้นะจึงอยากจะแปลไปง่ายๆเลยว่า คือการที่พวกเราทุกคน จะต้องอ่านพระไตรปิฎกให้หมดนะเอาอ่านพระไตรปิฎกให้หมด เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้รู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอะไร พระเจ้าสอนอะไร การรู้ พระไตรปิฎกทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจึงเป็นความสำคัญหรือเป็นจุดตั้งต้นของการที่จะเป็นธัมมัญญูนะฮะ ภิกษุจะเป็นธัมมัญญูได้ก็ต่อเมื่อได้อ่านพระไตรปิฎกทั้งหมดแล้ว ทีนี้ส่วนการอ่านพระไตรปิฎกนั้นจะอ่านอย่างไรเป็นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลังนะขอให้รู้ในเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าภิกษุนั้นจะเป็นธัมมัญญูได้ก็ต่อเมื่อ เราได้อ่านนะได้ศึกษาพระไตรปิฎกทั้งหมดหรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด เพื่ออะไรฮะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพุทธเจ้าสอนอะไรนะ การที่เรารู้ว่าพุทธเจ้าสอนอะไรนั้นก็จะมีความสำคัญนะเพื่อที่จะทำให้เราเองนั้นไม่หลง เวลาที่ มีคนมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะเราก็จะได้บอกได้ว่าตรงนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสอนเอาไว้หรือเปล่า นะอันนี้พระองค์สอนตรงนี้พระองค์ไม่ได้สอนนะเพราะนั้นบางคนเอาคำสอนพระองค์มากล่าวตู่นี่ก็ เราก็จะได้แก้ไขได้ถูกต้องนะว่าตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ใช่อย่างนี้นะฮะ ก็จะได้รู้นะจะได้รู้ ว่า พระพุทธเจ้า สอนให้ ทำอะไร แล้วก็ไม่ทำอะไรนะ ตรงไหนที่พระองค์สอนให้ทำตรงไหนพระองค์สอนให้ไม่ทำนะตรงนี้เราก็จะได้รู้ได้เข้าใจไปด้วยนะ ก็พูดง่ายๆก็คือเราก็จะได้รู้จักว่าตรงไหนเป็นเรื่องบุญตรงไหนเป็นเรื่องบาป ตรงไหนเป็นเรื่องดีตรงไหนเป็นเรื่องชั่ว ตรงไหนเป็นเรื่องถูกตรงไหนเป็นเรื่องผิดนะตรงไหนเป็นเรื่องควรตรงไหนเป็นเรื่องไม่ควร ตรงไหนเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ ตรงไหนที่ทำไปแล้วไม่มีประโยชน์อย่างนี้นะฮะ เราก็จะแยกได้ นี่คือสิ่งที่ เป็นประโยชน์ในการที่เราจะได้เรียนรู้ธรรมะของพุทธเจ้านะเพราะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาที่เราไปศึกษาธรรมะของสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย มันช่วยทำให้เรามอง เรื่องราวทั้งหลายได้ดีขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาตัวเราเองขึ้นไปได้ มากขึ้นด้วยนะ นี่คือภิกษุเป็นธัมมัญญูอย่างนี้นะ คราวนี้พอภิกษุสมมุติเป็นธัมมัญญูแล้วนะเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยไปคุยกันในรอบที่2นะฮะตอนนี้อยากจะให้เห็นภาพรวมๆไปก่อน เพราะนั้นในจุดตั้งต้นเนี่ย ถ้าภิกษุสมมุติว่าเป็นธัมมัญญูแล้วนะก็คือได้อ่านพระไตรปิฎกแล้ว จำได้แล้วนะพอมีความรู้แล้วว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้ทำอะไรไม่ทำอะไรนะอะไรบุญอะไรบาปอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกผิดควรไม่ควรประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้นะฮะ คราวนี้ภิกษุก็ไปสู่ขั้นที่สอง ขั้นที่สองพระองค์บอกว่าภิกษุเป็นอัตถัญญูอย่างไรนะ เข้ามาสู่คำว่าอัตถัญญูนะ พระองค์บอกว่าคือภิกษุในธรรมวินัยนี้รู้ความหมายแห่งภาษิตนั้นๆนั่นแลว่านี้เป็นความหมายแห่งภาษิตนี้นี้ หากภิกษุไม่รู้เนื้อความแห่งภาษิตนั้นๆเลยว่านี้เป็นความหมายแห่งภาษิตนี้นี้ เราไม่พึงเรียกเธอว่าเป็นอัตถัญญูในที่นี้ แต่เพราะภิกษุรู้ความหมายแห่งภาษิตนั้นๆว่านี้เป็นความหมายแห่งภาษิตนี้นี้ ฉะนั้นเราจึงเรียกเธอว่าเป็นอัตถัญญู ภิกษุชื่อว่าเป็นธัมมัญญูเป็นอัตถัญญูด้วยประการฉนี้ อัตถัญญูก็มาจากคำว่าอัตถะนะ อัตถะ หรือเราอาจจะใช้คำว่า เขียนอย่างนี้ก็ได้นะอัตถะ ก็คือตัวคำว่าอัตนะ อัตถะก็คือ ความหมายนะความหมายเนื้อหาสาระนะความหมาย รู้จักอัตถะนะ <coughs> ความหมายของภาษิตนั้น <coughs> ความหมายของภาษิตนั้นๆนะ ก็คืออะไรก็คือความหมายของพระไตรปิฎกที่นักเรียนได้ศึกษามาตั้งแต่ตอนเป็นธัมมัญญูนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเราเองนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาพระองค์แสดงธรรมนั้นเนี่ย ก็จะมีความหมายแตกต่างกันนะฮะหลากหลายความหมายยกตัวอย่างเช่นคำว่าหยุด พระองค์สอนคำว่าหยุดนี้ไว้ในหลากหลายความหมายนะ เราก็จะพบว่าถ้าสมมติว่าเราไปดูในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจอกับองคุลิมานนะ องคุลิมานก็ เที่ยวไล่ฟันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จไปเรื่อยๆนะ ก็ฟันอย่างไรก็ฟันไม่ถูกสักทีนะเดินไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่ทันสักที จนกระทั่งองคุลิมานั้นเหนื่อยนะ จึงบอกว่าสมณะหยุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า เราหยุดแล้วนะเราหยุดแล้วแต่เธอสิยังไม่หยุดนะ คำว่าหยุดเนี่ยคำเดียวเนี่ยแต่มีความหมายอยู่หลากหลายเห็นไหมฮะมีความหมายหลากหลาย ความหมายขององคุลิมานเขาก็คือให้หยุดเดินนะ สมณะหยุดก็คือสมณะหยุดเดินนะ พระเจ้าบอกเราหยุดแล้วนะ แต่คำว่าหยุดของพระองค์นั้นเนี่ยพระองค์หมายถึงหยุดทำชั่ว หยุดทำชั่ว เธอสิยังไม่หยุดนะก็คือเธอสิยังทำความชั่วอยู่เลยนะยังไม่หยุดทำพอผ่านไปสักระยะหนึ่งองคุลิมานเกิดความซึมซับ ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เกิดความ อยากที่จะบวชนะแล้วก็ขอออกบวช ก็มาเจอหยุดที่สามก็คือหยุดใจได้นะ <coughs> จนกระทั่งเข้าถึงธรรมเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เพราะนั้นเราเห็นว่าคำว่าหยุดคำเดียวเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายความหมาย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระสูตรต่างๆหรือในพระสุตตันตปิฎกนี้นะฮะ เราก็เห็นว่าคำบางคำเนี่ยมันอาจจะมีความหมายอยู่หลากหลาย มีระดับความลึกความตื้นไม่เหมือนกัน ไอ้ระดับความลึกความตื้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นตัวทำให้เวลาเราเรียนเนี่ยเราจึงจะต้อง พยายามมองดูว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ย มันหมายถึง ธรรมะในระดับไหนนะธรรมะในระดับไหน ยกตัวอย่างเช่น ใน สังคหวัตถุอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีคำว่าทานเห็นไหมฮะคำว่าทาน ปิยวาจาอัฏฐจยาสมณตตานะฮะ <coughs> เราดูคำว่าทานตรงนี้นะฮะ เราเห็นว่าทานตรงนี้เนี่ย ความหมายในสังคหวัตถุเนี่ยแปลว่าการแบ่งปันนะฮะแปลว่าการแบ่งปัน ก็คือการให้ เพื่อที่จะผูกใจคนเอาไว้ มันไม่ได้หมายลงไปลึกถึงขนาดว่าเป็นทานบารมีนะ ไม่ได้ลึกถึงในระดับที่เป็นบารมีซึ่งการเป็นบารมีเนี่ย มันจะต้องเอาชีวิตเข้าไปแลกนะให้แบบชนิดหมดเนื้อหมดตัวเลยเงี้ย ให้แบบที่สามารถที่จะให้ชีวิตก็ได้นี่นะฮะเอาชีวิตเข้าแลก เพราะฉะนั้นคำว่าทานตรงนี้เราก็อาจจะตีความไปเพียงแค่ว่าอ๋อมันอยู่ในระดับของการแบ่งปันในระดับการให้ปันกันนะฮะแบ่งปันกันใช้ ไม่ถึงในระดับที่เป็นบารมีอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคำว่าทานคำนี้จึงมีความหมายระดับหนึ่งนะไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็น บารมีเป็นอะไรอย่างนั้น เวลาเราไปอ่าน ตัวของพระไตรปิฎกเนี่ยเราจึงต้อง ให้ความหมายตรงนี้เนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะฮะ เพราะนั้นการเข้าใจความหมายตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้เราเองเนี่ย รู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์กำลังพูดถึงธรรมะตรงนี้อย่างไร แล้วก็อยู่ในกรอบของความหมายประมาณไหนนะฮะ อย่างบางทีเราพูดถึงเรื่องของ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอย่างนี้นะเราพูดถึงฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา หรือตัวอิทธิบาท ยกตัวอย่างนะฮะอิทธิบาทสี่ ที่มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี่นะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเอาอิทธิบาทสี่มาใช้ในการที่จะทำให้เราเองนั้นเรียนหนังสือเก่งก็ได้นะฮะก็คืออยากจะเรียนหนังสือเก่ง ก็ ให้มีฉันทะในการศึกษาเล่าเรียนมีความรักในการศึกษาเล่าเรียน ให้มีความเพียรมีความพยายาม ก็คือวิริยะนะฮะมีจิตใจจดจ่ออยู่กับการเรียนหรือมีจิตตะ แล้วก็มีความรู้วิมังสานะฮะที่จะ มองนะว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยก็ ตรงนี้อิทธิบาทสี่ก็ช่วยได้ แต่พอเราไปเจออิทธิบาทสี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ว่าพระองค์สามารถ จะมีพระชนมายุอยู่ได้ตลอดกัปด้วยการเจริญอิทธิบาทสี่เนี่ยเราจะเห็นว่าอิทธิบาทสี่ตรงนี้เนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องของการที่ พระองค์จะใช้เพื่อทำให้ตัวของพระองค์เองนั้นเนี่ยมีพระชนมายุได้ยืนยาวขึ้น มันจึงเป็นอิทธิบาทสี่ที่อยู่คนละระดับนะกับอิทธิบาทสี่ที่เรากำลังจะใช้เพื่อให้เป็นตัว ให้เราเรียนหนังสือได้เก่งขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะว่าธรรมะแต่ละตัวละตัวเนี่ยมีระดับไม่เท่ากันนะมีระดับไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เราเข้าใจธรรมะนะได้ ก็ต้องเป็นผู้รู้จักอัตถะนะต้องเป็นอัตถัญญู คือรู้จักว่า ธรรมะนั้นๆเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะเราต้องรู้ความหมายนะว่าอยู่ในระดับไหน เพื่ออะไรฮะเพื่อที่เวลาที่เราเองทำความเข้าใจนั้นจะได้ เข้าใจได้ถูกต้องนะเพื่อได้เข้าใจได้ถูกต้อง การเข้าใจได้ถูกต้องนำไปสู่อะไรฮะก็จะนำไปสู่การ ฝึกตัวได้ถูกต้อง นะฮะทำให้เราฝึกตัวได้ถูกต้องด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่า เราเองเข้าใจธรรมะได้ผิดนะเข้าใจไม่ถูกต้องเนี่ยการฝึกตัวมันก็ฝึกไม่ถูก หรือว่าฝึกไปก็ผิดนะ ฝึกผิดปุ๊บนี่ก็จะเกิดปัญหาตามมาเยอะทีเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไปในเรื่องของกรรมฐานเนี่ย จึงต้องมีครูบาอาจารย์คอยช่วยนะประคับประคอง มีครูอาจารย์นะคอยช่วยประคับประคองนะ ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ครูอาจารย์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่คอยช่วยให้เรานั้นรู้ว่า เราจะทำอะไรแค่ไหนอย่างไรนะ เพราะนั้นตัวที่มีการถกเถียงกันอย่างมากเลยก็คือเรื่องของกรรมฐานหรือเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะเห็นว่าฝ่ายของปริยัติเองเนี่ยก็จะเอาแต่ตัวหนังสือมาตีความเห็นไหมฮะ แล้วทีนี้ไอ้ความลึกเนี่ยมันไม่เท่ากันเนี่ย เนื่องจากว่าความเข้าใจในธรรมะปฏิบัติที่มีอยู่ไม่เท่ากันก็ทำให้เกิดความ เห็นไม่ตรงกันได้นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นความเข้าใจธรรมะที่ถูกต้องจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ อันนี้สมมติว่าเราเข้าใจธรรมะได้ถูกต้อง มันก็นำเราไปสู่การฝึกตัวนะได้ถูกต้องเหมือนกัน การฝึกตัวได้ถูกต้องก็จะได้ผล ที่ถูกต้อง ดังนั้นการจะบรรลุธรรมาภิสมัยเนี่ยเช่นจะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเองนั้นเราเข้าใจธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถูกต้องไหมนะแล้วเราก็ฝึกตัวได้ตามนั้นหรือเปล่านะ ซึ่งก็จะย่นระยะเวลาถ้าเกิดว่าเราเข้าใจได้ผิดพลาดมาเนี่ยเวลามันฝึกตัวมันก็ฝึกได้ผิดนะ เพราะฉะนั้นก็ทำไปเถอะยาวนานทีเดียวนะมันก็ไม่ก้าวหน้าไปไหนเนี่ยก็เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะ ก็จำเป็นที่จะต้อง ฝึกตัวให้มันถูกต้องตาม ที่พระองค์มุ่งหวังที่พระองค์ตั้งใจเอาไว้ว่าพระองค์สอนอะไรอย่างไรนะ อันนี้ก็อยู่ที่เราเองจะต้องทำความเข้าใจเนื้อหาสาระตรงนั้นให้ได้ก่อนนะ ทีนี้สมมติว่าเราฝึกตัวได้ถูกแล้วนะสมมตินี้เราฝึกตัวได้ถูกต้องแล้วด้วยการที่เราเข้าใจธรรมะได้อย่างถูกต้อง เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นธัมมัญญูแล้วก็เป็นอัตถัญญูด้วยประการฉนี้ เราจะเห็นว่าในตอนท้ายประโยคเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสเอาไว้นะว่าภิกษุเป็นอัตถัญญูอย่างไรเนี่ยนะ พอบอกแล้วพระองค์ก็บอกว่าภิกษุชื่อว่าเป็นธัมมัญญูและเป็นอัตถัญญูด้วยประการฉนี้นะ เพราะนั้นหมายความว่าพระสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่ไม่สามารถที่จะ ไปสตาร์ทนะหรือไปเริ่มต้น เรียนรู้จาก อัตถัญญูก่อนธัมมัญญูเนี่ยไม่ได้นะต้องเรียนธัมมัญญูมาก่อน พอเป็นธัมมัญญูแล้วจึงจะเป็นอัตถัญญูได้นะฮะ พระองค์จึงบอกว่าภิกษุชื่อว่าเป็นธัมมัญญูและเป็นอัตถัญญูด้วยประการฉนี้เห็นไหมมันก็จะต้องเรียงลำดับมานะตรงนี้ก็เป็นตัวพิสูจน์นะ เพราะฉะนั้นการที่จะเรียนจึงไม่สามารถจะสลับขั้นตอนได้นะต้องเรียนไปตามลำดับเท่านั้น ทีนี้สมมุติว่า เรา เข้าใจธรรมะ เราอ่านธรรมะแล้วเป็นธัมมัญญู เราเข้าใจเนื้อหาสาระของธรรมะนั้นแล้ว แล้วก็เอาไปฝึกได้แล้วนะจนกระทั่งได้ผลระดับหนึ่งแล้ว เราก็ได้ชื่อว่าเป็นอัตถัญญูนะ